คุณผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดังมา ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่นการุณจากแฟนเพลง ผมแสนชื่นใจหายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ น้ำใจไมตรีจากแฟนเพลงทุกที่ ปราณีหลั่งไหล ผมขอฝากน้ำยอดรักเอาไว้โปรดเป็นแรงใจอย่างนี้เรื่อยไป ขออยู่ คู่แฟนเพลงไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใครใคร เพราะคุณผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดังมา ขอองค์เทวา สถิตฟากฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่าตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟนเพลง ขออยู่ คู่แฟนเพลงไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใครใคร เพราะคุณผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดัง มา ขอองค์เทวา สถิตฟากฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟนเพลง ขอบคุณครับ
เอาละครับจบลงไปเรียบร้อยน้องไอซ์นะครับนะฮะ จากที่ทำการปกครองอำเภอโคกโพเราดูในไลฟ์สดนะครับ
ค่ะ
มีคนให้กำลังใจน้องไอซ์เยอะเลยนะรวมถึงหน้าเวทีด้วย
ใช่ ค่ะ
รับพวงมาลัยกำลังใจได้เลยครับน้องไอซ์ครับเชิญฮะ
เชิญค่ะ เขาเรียกว่าหน้านิ่งๆแต่ฟาดเรียบนะคะ คณะกรรมการนะคะคงจะแบบว่า
โอ้โห
โอ้โห
น้องไอซ์ขอบคุณได้เลยครับขอบคุณนะฮะ ใช้ไมค์
ขอบคุณหัวหน้าครับผม ครับ
เอารัดมาเลยรัด
ขอบคุณครับ
ไม่ร้องเองเหรอปีนี้ <laughs> ปีที่แล้วร้องเองั
ขอบคุณคร บ
นะฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ทางปลัดอำเภอทางเพื่อนอสทาง
ขอบคุณครับ
ส่วนราชการนะครับนะที่ทำการปกครองอำเภอโคกโพนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ยังเหลือไหมครับยังเหลือไหมเรียนเชิญครับเรียนเชิญครับ
อันนี้แค่เพลงช้านะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณโอ้ขอบพระคุณมากครับนะฮะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
มีอีกไหมคะ โอเคค่ะ
เชิญครับน้องไอซ์มาเลยลูก นะครับ โอ้ได้นัดนะครับขอบคุณกำลังใจขอบคุณแฟนเพลงสักนิดครับนะที่มาเชียร์วันนี้
โอ้
ก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่มาเชียร์วันนี้นะครับ ขอบคุณทุกๆคนจริงๆครับขอบคุณครับ
รู้สึกพันผือมังเทเราได้เป็นตัวแทนของเททำการปกครอง
ก็ ดีใจครับรู้สึกดีใจ
เคย
มาก
ขึ้นประกวดแบบนี้มังไมของอำเภอโคกโพ
ไม่เคยคืนเลยครับ
ไม่เคยเลยนะ
ไม่เคยคืน
ปีนี้เป็นปีแรกนะ
ใช่ครับ
จีแพ้จีนาไม่ปัญหาแต่เราได้มีส่วนรวม
ครับผม
ปีหน้าจะมาอีกไหมคะ
นะครับ
ก็ น่าจะมาครับ
นี่
น่าจะมานะฮะอ้าวขอบคุณน้องไอซ์ครับจากที่ทำการปกครองอำเภอโคกโพ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวพี่ประดำถือไม้ให้นะครับ
ขอบคุณค่ะ จริงๆแล้วนะคะอยากจะให้กล้องเนี่ยแพนไปดูผู้ชมเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะในค่ำคืนนี้ค่ำคืนสุดท้าย
ใช่ครับ แม้กระทั่งว่าคืนนี้ฝนตกด้วยนะฮะเมื่อสักครู่นี้แต่ตอนนี้ก็หยุดแล้วนะฮะแล้วก็ใน
ค่ะ
Facebook Live นะครับได้ถามมาว่างานหมดวันไหนเราขออนุญาตตอบหรือใช้ พื้นที่ตรงนี้ในการตอบเลยนะครับว่าค่ำคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายของการจัดงานนะครับเพราะว่าเราจัดงานยิ่งใหญ่มากๆนะครับ12
ค่ะ
วัน 12 คืนงานนี้เราจัดผนวกกัน2งานใหญ่ๆด้วยกันนั่นก็คือประเพณีชักพระอำเภอโคกโพ
ค่ะ
ครั้งที่74แล้วก็รวมไปถึงงานมหกรรมของดีท้องถิ่นปัตตานีครั้งที่23ของอำเภอโคกโพนะครับเพราะฉะนั้นตั้งแต่วันที่25 ตุลาคมจนถึง 5 พฤศจิกายนวันนี้เป็นวันสุดท้ายของการจัดงานนะครับ
ค่ะเอาเป็นว่านะคะแฟนเพจนะคะก็รออีกครั้งปีหน้าก็แล้วกันอย่าลืมก็มาเที่ยวงานชักพระโคกโพกันได้นะคะ
แต่ตอนนี้ยังเหลืออีก4ทีมนะฮะที่เราจะร่วมเป็นกำลังใจนะครับในการประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งรอบชิงชนะเลิศนะครับมาถึงที่ทำการปกครองอำเภอโคกโพในบทเพลงเร็วครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นสาวสวยเสียงใสน้องสาวบ่าวดำเองมาเลย
นี่ โอ้โห เสียงเชียร์เชิญทั้ง
ร้อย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  น้องเราเช็คไม่เลย
ค่ะ สวัสดีค่ะนางสาววงศ์ผกามากเมืองปลัดอำเภอโคกโพค่ะ
นี่
สอบนัดไม้สอบนัดไม้หลังจากวันนั้น
สอมจนน้อยอำเภอไม่ได้นอนเลย
โอ้โหเพลงอะไรนะคะวันนี้มา
สาวอีสานรอรักค่ะ
นี่
เดี๋ยวเลย แล้วไปสอบตรงไหนแต่หน้าอำเภอไม่ได้นอน
สอมหลังบ้านนายอำเภอเลย
ไปสอบในหลังบ้านแน่ไปอยู่สอบอยู่ในรูหูในอำเภอเลย
เราก็หันลำโพงไปทางบ้านนายอำเภอทั้งหมดเลยค่ะตุดดอกเลย
ถึงก็ร้องพลางถึงก็นึกในใจว่าสองคัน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 ไหม
ใช่ค่ะ
พร้อมไหมครับปออุ้ม
พร้อมค่ะ
ต้องบอกพิธีกรหญิงนิดนึงเธอเปลี่ยนบทบาทจากพิธีกรคู่
ค่ะ
อยากร้องเพลงปีนี้นะฮะก็ให้สมใจเลย
หมายความว่าปีหน้าถ้าดิฉันอยากประกวดเนี่ยต้องมา สำมะโนครัวย้ายมานี่ก่อนใช่ไหม
เอาล่ะเราเปิดตัวเลยนะครับสำหรับสาวอีสานรอรัก
ค่ะ
นะจาก ป.อุ้มหรือวงศ์ผกา มากเมืองที่ทำการปกครองอำเภอโคกโพธิ์
น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสานน้องเป็นสาววัยอ่อนได้แต่นอนตะแคงยามเมื่อแลงฝันว่าจะมีชายใดไผแดต้องการจะมีชายใดไผแดต้องการหมายปองน้องนั้นแม้ต้องการจะคอยสาวอีสานบ้านป่าเช้าก็ไปทำนาทำแรงมาเหงาง่อย เขาว่าน้องเป็นลาวเป็นสาวเมืองอีสานใจน้องนั้นเลื่อนลอยจงเอ็นดูแน่เด้ออายเด้อจงปราณีน้องแน่จังหน่อยฮักน้องบ่อยๆพอน้องได้พลอยดีใจ ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่ เปิดประตูให้แล้วดวงใจ พี่อย่ามองว่าน้องต้อยต่ำ หากจะดำก็ดำแต่กายสาวอีสานมองเมื่อนอนละเมอมือคอยใจเลื่อนลอยคอยหาย เห็นเป็นลูกชาวนาจึงบ่อยากจะบ่อยากมามันหมายคอยแรมปีน้องนี่ยังอายคอยคอยคอยน้องคอยจนอายคิดแคลงแดงหน่ายอายอยากมาแล้ว ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่ เปิดประตูให้แล้วดวงใจ พี่อย่ามองว่าน้องต้อยต่ำ หากจะดำก็ดำแต่กายสาวอีสานมองเมื่อนอนละเมอมือคอยใจเลื่อนลอยคอยหาย เห็นเป็นลูกชาวนาจึงบ่อยากจะบ่อยากมามันหมายคอยแรมปีน้องนี่เอียงอายคอยคอยคอย น้องคอยจนอาย คิดแคลงแนงนาย เออ อ้ายอยากมาแล ขอบคุณค่ะ
ไงล่ะ ไงล่ะ
สุดยอดอ่ะ พูดไม่ชัด แต่ว่า โอ้โห เวลาร้องเพลงเนี่ย สุดยอด
ตอนนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับท่านนายอำเภอว่าพอคืนโพรกนอนหลับบ่ายเลยแหละท่าน เพราะว่าไม่ต้องได้ยินเสียง ป.อุ้มร้องเลยนะครับ หายเหนื่อยหรือไม่
ค่ะ
นี่แสดงว่าแต่งหน้าแต่งตาตั้งแต่ตอนประมาณตี 5 วันเย็น นี่ลูดปูดไม่แล้วน้องสาวเรา
กินลูดไปด้วยค่ะ บ่าวดำ
กินลูดหมดไปสองบองแล้ว เอ้ารับรางวัลดีวะ
ค่ะ
นะครับ ก้มโค้งให้ดีนะ เดี๋ยวจะพลัดลง เกรงใจทรงผมดิฉันด้วยนะคะ โบใหญ่โตโลกัง
โบซะใหญ่แรง
<laughs> เลย
สนุกสนานกันเลยนะคะ สำหรับเวทีในค่ำคืนนี้ ค่ำคืนสุดท้ายนะคะสำหรับการจัดงานประเพณีชักพระอำเภอโคกโพธิ์นะคะ
ใช่ครับ
ครั้งที่ 74 นะคะ
ใช่ครับ แล้วก็สำหรับในส่วนของการจัดงานต้องขอบคุณผู้สนับสนุนการจัดงานในครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ อบจ. ปัตตานี สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดปัตตานีครับ สอบต. นะครับ รวมถึงจังหวัดปัตตานี แล้วก็อำเภอโคกโพธิ์นะฮะ อ่ะ ป.อุ้มครับ โอ้โห ป.อุ้ม ฐานีไม่ค่อยน่าสน ฐานีน่าสน นัดเห็นหรือไม่นี่
รอบที่แล้วบนนิดๆ ค่ะ
บนว่าพรือ
พวงมาลัยเยอะ แต่ว่าเบี้ยไม่ได้สักบาท
ถึงรอบนี้พวงมาลัยฮีตหนึ่งทีนี้
บนเสียงดังๆ ให้นายอำเภอได้ยิน รอบนี้เลยจัด
เดี๋ยว ลางทีอาจจะยังเขียนมาด้วยว่า แต่เดี๋ยวเอาไปคืนด้วยที่บ้านพักนายอำเภอ
ใช่ค่ะ
เราโยนรุ่นว่าเขาบอกบนบนนะ บอกบนก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ไหนได้บนก็นายอำเภอ
ใช่
นาว่าได้สัก
พันนี่ดีวะ
10 ใบเลย
แล่ไหมเหล่า เผื่อเขาเขียนผิด เผื่อเขาเขียนว่าแบ่งให้พิธีกรครึ่งหนึ่ง นะครับ อร่อยได้นัด เอ้า ขอบคุณกองเชียร์สักนิด ป.อุ้ม
ค่ะ ขอบคุณท่านนายอำเภอเลยนะคะ
อายะ
ท่านปลัดอาวุโส แล้วก็ที่ทำการปกครอง พี่น้องชาวปกครองทุกคน รวมทั้งพ่อแม่พี่น้องที่มาชมอยู่ที่นี่และดูไลฟ์สดอยู่ที่บ้าน ขอบพระคุณค่ะ
ปีหน้ามาเหรอ มาปีหน้า
ปีหน้าจะมาเป็นแดนเซอร์ค่ะ
เอา
นักร้องพอแล้วค่ะ
คือเปลี่ยนบทบาททุกปี
ใช่ค่ะ
เจอกันแดนเซอร์
ได้ค่ะ
โอเค ปรบมือดังๆ กับ ป.อุ้มครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาละ ผ่านไปเรียบร้อย
ที่ทำการปกครองอำเภอโคกโพธิ์ผ่านไปนะคะ